เดี๋ยววันนี้ติตี้จะพาไปซื้อต้นไม้ซื้อดอกไม้นะคะ มาปลูกที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ TitiCharmig นะคะ เดี๋ยววันนี้ติตี้จะพาไปซื้อต้นไม้ซื้อดอกไม้นะคะ มาปลูกที่บ้านค่ะ ตอนนี้ อากาศดีหาดอกไม้ต้นไม้สร้างความสดชื่นกันสักนิดนึงนะคะ ถึงแล้วค่ะ ร้านขายดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน Plantagen ดอกไม้สวยๆค่ะ ช่วงนี้อากาศดีคนก็จะมาซื้อดอกไม้กันเยอะเลย ดอกไม้ที่นี่เขาก็จะปลูกตามฤดูกาลนะคะ พอหมดฤดูเขาก็จะเปลี่ยน เฮ้ย ดอกชบาเหมือนบ้านเราเลย ที่นี่ก็มีนะ กุหลาบ นี่เขาก็จะจัด เหมือนจำลอง สวน นะคะ สวยดี อันนี้ดอกอะไร บ้านเราก็มีนะ เหมือนดอกกระเจียวป่ะ อันนี้อะไรหน้าวัวใช่ไหม อันนี้ไม่รู้ดอกอะไร ส่วนโซนนี้เป็นพันไม้ที่เป็น ใบไม้เขียวๆเนาะ เดี๋ยวติตี้จะไปดู ตะบองเพชร นี่อันนี้บ้านเรามี นี่ อันนี้เมืองไทยก็มีนะ บ้านเราก็มีนะ ตอนนี้สาเดินนำไปไกลแล้ว สงสัยจะโดนบ่นนี้แน่เลย มัวจะถ่ายวิดีโอ วันนี้อยากได้สักต้นหนึ่งนะ ตะบองเพชร ต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคุ้นๆอ่ะ เหมือนที่เมืองไทยมีอ่ะ พันไม้บางชนิดที่เนี่ย ที่เมืองไทยบ้านเราก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ที่นี่นะ มอสเตล่าใช่ไหม อันนี้ที่นี่ราคาก็โหดนะคะ นี่ นี่ไงมอสเตล่าจริงๆด้วย หกร้อยเก้าสิบเก้า โครน โอ้ กระถางราคาก็แพงนะคะ โซนนี้จะเป็นกระถางสวยๆค่ะ แต่โอ้โห ราคาโหดนะ กระถางอืม กระถางสวยอ่ะ อันนี้เป็นพวกตะกร้าหวายไปใส่ต้นไม้นะคะ ตะกร้าหวาย เอากระถางใส่อีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ดอกไม้ที่ติตี้จะมาซื้อวันนี้อยู่ในโซนพวกนี้ สาแอบเลือกต้นไม้อยู่นู่น ไม่ได้แอบหรอก เมื่อกี้ไล่ติตี้ให้ไปเอากระบะพลาสติก มาใส่ต้นไม้ เดี๋ยวเราติตี้แอบมาถ่ายวิดีโอโซนนี้ก่อน เห็นไหมอ่ะ มันเป็นร่มที่สำหรับนั่งในสวนไปทำสวนในร่ม นี่ก็จะเป็นพวก อะไรอ่ะ พวกพูดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เนี่ยค่ะ สำหรับปลูกต้นไม้ บ้านต้นไม้ เป็นพวกรูปปั้น พวกแต่งสวน
I have two.
ซื้อสีไหนดีวันนี้ ที่นี่เขาจะมีขายทุกอย่างเลยนะคะ พวกปุ๋ย พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับต้นไม้อะค่ะ พวกทุกอย่างที่ใช้กับต้นไม้ นี่ก็จะเป็นกระบะพลาสติก โอ้ สวยจังเลย ติตี้จะมาซื้อต้นไม้ที่นี่ปีละครั้งนะคะ เฉพาะช่วง อ่า หน้าร้อนเท่านั้นที่จะมาซื้อ นี่จะเป็นด้านหลังละ มีขายครบค่ะ พลูด่างนะคะ แพงอะ บ้านเราอะ <laughs> เก็บฟรีก็มีนะ แต่ที่นี่อะต้องซื้อทุกอย่างเลยค่ะ คืออยากจะซื้อเยอะๆนะคะ ไปปลูก แต่ที่ที่จะปลูกอะมันมีไม่เยอะค่ะ มีหลายพันไร่เลย <laughs> มีไม่เยอะ พูดเล่นนะคะว่ามีหลายพันไร่ ที่ปลูกแทบจะไม่มีเลย มีอยู่นิดเดียว แค่ไม่กี่เมตรเอง ไม้แขวนค่ะ พันไม้แขวน พวกนี้จะเป็นพริก เป็นมะเขือเทศ บางคนก็ซื้อไปปลูกเลยเขาไม่เพาะนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกพันธุ์ดอกไม้ พันธุ์ผัก มาซื้อไปปลูกได้นะคะ จากที่นี่ เมล็ดพันธุ์ค่ะ นี่ก็จะเป็นดินค่ะ เฮ้ย อันนี้ต้นอะไร เหมือนใบกะเพราแดงบ้านเราเลยอะ เก็บมาใบหนึ่ง เดี๋ยวมาดมก่อน กลิ่นเหมือนกะเพราแดงอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เฮ้ย ผักคะน้า มีเพาะเสร็จด้วย มีเพาะเรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปหว่านเพาะเอง น้องเขือเทศก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเพาะเอง เขามี เอาไปปลูกไว้ กินได้เลย ซื้อต้นไม้ที่นี่ต้องมีรถเข็นเหมือนซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ได้ดอกไม้แล้วค่ะ เดี๋ยวติตี้จะกลับไปปลูกที่บ้านนะคะ ได้ ตะบองเพชรมาหนึ่งอัน มาหนึ่งต้น นะคะ ไปซื้อดอกไม้กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปปลูกดอกไม้กันค่ะ พื้นที่เยอะ ซื้อมาเยอะมาก พูดเล่น ไปดูกันนะ ใส่ถุงมือก่อน ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้ของตีตี้ อ่า ตะบองเพชร ของใหม่ซื้อพร้อมดอกไม้ค่ะ สวยงาม วันนี้ปลูกดอกไม้เสร็จแล้ว ปลูกต้นไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขยะไปทิ้งนะคะ วันนี้เขาเอา อ่า ตู้คอนเทนเนอร์ที่เอามาให้ทิ้งขยะชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ เขาเอาตู้คอนเทนเนอร์มาส่งวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เห็นถังแดงๆไหมคะ อ่า เป็นถังคอนเทนเนอร์นะคะ เขาจะเอา อ่า เขาเรียกอะไรอะ รัฐบาลไม่ใช่สิ ตัวอำเภอ ที่ดูแลเกี่ยวกับขยะค่ะ โรงขยะอะค่ะ เขาจะเอามาให้ปีละ สองครั้งนะคะ สำหรับ อ่า คนที่อยู่ อ่า อพาร์ตเมนต์ คอนโด หรือไม่ก็ตามหมู่บ้าน เขาจะเอามาให้ปีละสองครั้ง เพื่อที่ทิ้งขยะชิ้นใหญ่ๆ ขยะที่ไม่ใช่ขยะประจำวันนะคะ เขาจะมารับเอาไปทิ้งให้ แต่ถ้าใครอยากจะทิ้งนอกเหนือจากเวลาที่เขาเอามาให้ ก็เอาไปทิ้งเองที่ อ่า โรงงานขยะของอำเภอนะคะ โดยจะต้องเป็นสมาชิกที่นั่นถึงจะเอาไปทิ้งได้ แต่ขยะประจำวันที่ชิ้นเล็กๆหรืออะไรประมาณนี้เป็นขยะ อืม จะต้องเอาไปทิ้ง อ่า ที่โรงขยะหรือถังขยะหน้าบ้านของแต่ละคนนะคะ มาแล้วค่ะ รถมาเอา คอนเทนเนอร์ขยะ กลับไปแล้ว เขาจะเอามาให้แค่ประมาณสามวันนะคะ แล้วเขาจะมารับกลับค่ะ ปีละสองครั้ง ที่ไม่ต้องไปทิ้งเอง เห็นไหมแยกหมดเลย แยกประเภทหมดเลย ยกเว้นขยะใหญ่ๆ เขาจะมารับนะคะ ปีละสองครั้ง ในส่วนถังนี้นะคะ สำหรับทิ้งพวกขวดแก้ว อะไรที่เป็นแก้วอะค่ะ แก้วกระเบื้องอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือที่ Sweden นะคะ เขาจะเคร่งครัดเรื่องการแยกขยะในการทิ้งมากเลยนะคะ จะแยกเป็นสัดเป็นส่วนค่ะ พลาสติกก็คือพลาสติก ขยะเปียกก็เปียกกระดาษอะไรเงี้ยต้องแยกทุกส่วนค่ะ ถ้าใครไม่แยกก็จะเจอเหมือนแบบตำรวจอะเจอใบสั่งอะค่ะ ขยะที่นี่ที่ย่อยสลายง่าย เขาจะนำไปทำพลังงานไฟฟ้านะคะ พลังงานความร้อนค่ะ ซึ่งพลังงานพวกนั้นสามารถกลับเอามาใช้ พลังงานพวกนั้นสามารถนำกลับมาใช้กับ เครื่อง อะไรอะให้ความร้อนที่ใช้ในบ้านเรือน ของผู้คนนะคะ แล้วก็ใช้กับพวกรถราง รถรางไฟฟ้าอะไรเงี้ย แล้วก็พวก รถบัส รถโดยสารประจำทางเงี้ยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกขยะเปียก พวกเศษอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ขยะประจำวัน นี่ก็จะเป็นพวกหนังสือ หนังสือพิมพ์ ทุก ทุกส่วนอ่ะ คือต้องแยกหมดค่ะ ที่นี่ไม่ได้นะคะ ซีเรียสมาก เข้มงวดมาก แล้วทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎของเขาอ่ะ ไม่ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ละเมิดกฎอะค่ะ ยินดีที่ปฏิบัติตาม อันนี้ขยะเปียกค่ะ เศษอาหารต่างๆนะคะ เขาจะมีที่นี่เขาจะมีถุงกระดาษแบบนี้ให้ไปใส่เศษอาหารเปียกนะคะ แจกฟรีค่ะ อำเภอเขาจะทำมาแจกแจกฟรีอ่ะสำหรับอาหารเปียก สำหรับ อี พี นี้ติตี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กับการ พาไปซื้อต้นไม้กับกิจกรรมของติตี้ในวันนี้ไปซื้อต้นไม้แล้วก็เอาขยะมาทิ้งธรรมดาติตี้ไม่ได้มาทิ้งหรอกแฟนจะคนเป็นคนมาทิ้งค่ะ ฝากติดตามทุก อี พี ของติตี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกแรงใจและกำลังใจให้ติตี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ไว้ละค่ะ บ๊ายบาย